สีเขียวฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้อ่าน้องบาร์บี้ยืนฝั่งนี้ค่ะ เลขห้าอยู่นี่
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้ ลงไหมยิงยิงเร็ว
ตรงไหน
นี่ไงตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิสวัสดีค่ะพบกับช่องของ
สวัสดีค่ะ เบลล่าบาร์บี้เบลล่าบาร์บี้ฉัน
วันนี้นะครับเราก็หายไปนานมากไม่ได้เจอน้องเลยคิดถึงมากเลยนะฮะวันนี้เราจะพาน้องนะครับผมมาเป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่อยู่ในบ้านลิ้นยาวๆอะไรนะ ลิ้นยาวๆอ่ะที่ชอบกินแมลงอ่ะคือตัวอะไรรู้ไหมรู้ไหม
จิ้งจก
อะไรนะ
จิ้งจก
จิ้งตดเหรอ
จิ้งจกอันอันนี้ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อจิ้งจก ใช่จิ้งจกจิ้วจิ้งจกนะครับวันนี้จะพาน้องมาเป็นจิ้งจกกันเวลาจิ้งจกเขากินแมลงเขาทำไงคะ
กลัว อะไร
ยังไงไงยังไงทำไงอย่างนี้ป่ะ
อะไร ใช่
ใช่ป่ะทำทำทำสิเฮ้ยลิ้นยาวมากเลย
อ่า
อ่ะพี่ดิโอ้ยลิ้นยาวมากเลย
อุ้ยน้ำลาย
ทำไร <laughs> อ่ะวันนี้นะครับของเล่นก็คือ นี่เลย นี่อันนี้ครับผมก็คือลิ้นของจิ้งจกนี่วันนี้พร้อมยัง พร้อมยังคะอ่าวันนี้เราจะมาให้น้องเล่นกันนะฮะ
หนูอยากให้พี่แบบวินทำด้วย
มันมีแค่สองลิ้นน่ะเดี๋ยวพี่ไปกำกับให้โอเคไหมแล้วหนูเล่นกันสองคนโอเคไหมคะอ่ามาเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างถึงอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอันนี้คือปากไม่ใช่
กบ ปาก
ปากจิ้งจกเปล่า
ใช่
อ่าจิ้งจกอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือการ์ดทุกคนครับอันนี้คือการ์ดนะอ่าขั้นแรกเลยนะฮะเราต้องแกะออกมาก่อน แกะก่อนแกะก่อน การ์ดจะมีอยู่สองสีทุกคนฮะก็จะ
แกเป็นน่ะ
แกะไปเลยฉีกไปเลยใส่ตรงนี้ตรงนี้อ่าฉีกมาเลยการ์ดจะมีอยู่สองสีทุกคนฮะก็จะมีสีส้มนะครับผมแล้วก็สีเขียวนะฮะมาทุกคนฮะ ตอนนี้นะครับน้องก็จะประกอบเอาอันนี้ใส่ตรงนี้ก่อนค่ะตรงปากมัน การ์ดจะมีสองสีทุกคนนะใช่แล้วการ์ดจะมีสีส้มนะฮะกับใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้า
แต่แบบนี้เหรอ
ใส่ตรงนี้จะมีสองสีทุกคนนะจะมีสีส้มนะครับกับสีเขียวนะฮะการ์ดสีเขียวเราจะเอาไว้ตั้งบนโต๊ะ อ่าจะมีเลขเห็นไหมจะมีเลขเห็นไหมครับจะมีเลขสิบสามอะไรอย่างเงี้ยอ่าตั้งอย่างนี้ เอ๊ะมันตั้งได้ไหมเนาะอ่านี่ตั้งอย่างนี้
มันจะเป็นไหนอ่ะหนูทำไม่เป็น หนูทำได้
<laughs> ทำได้ไหมทำได้ไหม
หนูทำได้
ไหนทำงานทำไงคะเออมาแล้วเออ ไม่ใช่เดี๋ยวก็เช็คก่อนสกปรกมาพี่ใส่ให้
นี่อีกแล้ว
ใส่อย่างนี้ค่ะใส่ไปอย่างนี้ ปึ๊บไหนลองเป่าสิ
ทำไมทำไม่ได้
อ่ะมันทำไหน เออนั่นแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตตั้งก่อนนะครับตั้งก่อนตั้งก่อน ซ้อมเป่าก่อนเลยซ้อมเป่าก่อนเลย
น้ำลาย
ต้องมา น้ำลายใครอ่ะ
น้ำลายหนู
อ่าอะไรหนูอ่าตั้งเสร็จแล้ว
มาให้หน่อย
มาต่อไปก็ทำการมัดนะฮะจะมีเชือกแถมให้สองเส้นด้วยกันมัดก็คือว่าเราต้องเอาร้อยเข้ารูแบบนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ โอเคทุกคนนะตอนนี้นะครับก็ใส่หน้ากากเสร็จแล้วตอนนี้นะครับจิ้งจกสองตัวพร้อมจะเผชิญหน้ากันแล้วนี่การ์ดสองใบทุกคนนะจะมีสีเขียวนะฮะกับสีแดงข้างหลังอย่างนี้นี่นะครับซึ่งแต่ละด้านเนี่ยจะแตกกันก็คือตรงเลขนะฮะอันนี้สีเขียวจะเป็นเลขสี่
โอ้ย
อันแดงเป็นเลขสาม
มาพี่จับ
ถูกดีแล้วเหรอคะตอนนี้นะครับน้องบาร์บี้กับเบลล่าใครจะเอาสีเขียว สีเขียวฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้อ่าน้องบาร์บี้ยืนฝั่งนี้ค่ะ ชูเลขอะไร เลขเก้าอ้าวมาหาเลขเก้าซิอยู่ไหน อยู่ไหน อ่ะยิงยิง ห้ามเข้าใกล้อยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเป่าเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เป่าอีกนิดนึง เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปนิดนึงเดี๋ยวไปนิดนึงอ่ะเป่า โอเคอ่ะน้องบาร์บี้จับหนึ่งเลข
เลขห้า
เลขห้าค่ะชุดกล้องด้วยเลขห้าค่ะอ่ะหาเลขห้าซิอยู่ไหน อันนู้นเปล่าอันนู้นเปล่า อ่ะใส่เร็วยิง ไม่ล้มไม่ล้มเอาล้มดิไม่ล้มเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ล้มไม่ล้มเอาก่อนไม่ล้มเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่ ไม่ล้มเลยเอาอีก อ่ะเอาใหม่ ลองก้มอย่างงี้ก้มอย่างงี้แล้วเป่าอย่างงี้ ก้มดูก้มดู อ๊บ เลขห้าเลขเดียว เอาใหม่ยิงใหม่ เลขห้าอยู่นี่
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้ ลงไหมยิงยิงเร็วนี่ไงตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิ อ่ะยิงใหม่ ก็ไป ที่ตรงนี้ เออตรงนี้ตรงนี้ค่ะน้องน้องเออจบยังโอเค มาอ่านไป อ่ะต่อไปเบลล่าจับ เลขอะไรคะ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังหมุนข้างหลังหมุนข้างหลัง
เลขแปด
เลขแปดข้างด้วยเลขแปดอ่าหาซิอยู่ไหนไปไหน
ไม่มี
อ่ะอยู่นี่อ่ะยิง เออเลขแปดอ่ะน้องบาร์บี้ไปจับ เลขหนึ่งอ่ะอยู่นี่อ่ะยิงเลยอ่ะ เออโอเค อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยไปฝึกเล่นลิ้นจิ้งจกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตปล่อยน้องเล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะช่วงนี้น้องอาจจะยังไม่ชินโอ้ยน้ำมูกเต็มเลย <laughs> ยังไม่ชินนะครับผมก็ของเล่นชิ้นนี้นะครับชื่อว่าลิ้นจิ้งจกนะฮะใครสนใจนะก็สามารถนะครับซื้อมาเล่นที่บ้านได้ทุกคนนะฮะเล่นง่ายๆทุกคนนะฮะไม่ยากเลย
จริงง่าย
ใช่ไหมง่ายไหมอ่ะไหนเป่าโชว์หน่อยหนึ่งอันขอได้สามไปอันนี้ แรงแรงแรงเร็ว นี่เห็นไหมเล่นง่ายๆอ่ะมาพี่โชว์บ้างขอเลขห้า อ่ะไม่เป็นไรทุกคนนะครั้งแรกอะครั้งแรก อืมมันหลุดไปแล้วลูกมันหลุดไปแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับหลุดไปแล้ว โอเคทุกคนนะยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เราสามคนเนาะ ไปต่อดีกว่าเนาะโอเคแล้วฝากติดตามด้วยนะกับเพจ Bella Barbie Kids Channel นะครับแล้วก็ใน ไอ จี Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะฮะฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราสามคนต้องขออนุญาตไปเป่าก่อนดีกว่าเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย